เริ่มแล้วเหรอ พี่หมูแช้ง
อ๋อมาแล้ว
มาคนดูสิบคนดูแล้วนะครับยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับหวัดดีพี่เอิงนะครับหวัดดีพี่เอิงนะครับเริ่มเลยไหม
ค่ะ ใช่ค่ะ เริ่มเลยค่ะพี่
ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผมผมฮิม AKCAR นะครับ
อิ๋วเอเคค่ะค่ะพี่
อ่าวันนี้มากับน้องอิ๋วนะครับวันนี้มากับรถสภาพแบบใหม่กว่านี้ก็ป้ายแดงแล้วอะ
ค่ะ สวยมาก ใช่
ใหม่แค่ สองหมื่น โลนะฮะเพิ่งลง
ค่ะ
trailer มาเมื่อวานเลยสดๆร้อนๆเลยเมื่อวานเราไลฟ์มาถ่ายแวบๆถ่ายแวบๆวันนี้เรามาดู
ใช่แล้วค่ะ ใช่ค่ะพี่ เต็มเต็มเลย
ฟังก์ชันคัน
ใช่ค่ะ
ฟังก์ชันของเขากันพอพี่อยู่ศึกษามาอย่างดีแล้วใช่ไหมครับ
ค่ะ นิดหน่อยค่ะพี่
เมื่อกี้พี่เข้าไปในรถพี่ตกใจ
ทำไม
เฮ้ยมีคนพูดกับครูด้วย
<laughs> เขาบอกให้เติมน้ำมันใช่ไหมคะพี่
เออ จริงจริงโคตรอายเลยนะ
<laughs>
มีคนเตือน
พี่เอิงบอกว่าอ๋อ
ส่งกุญแจมาแล้วนะครับใช่ครับพี่เอิงครับผมพี่พี่อ่าซีวิกไง
ขอบคุณค่ะ ค่ะ
ครับผมใช่ครับพี่เอิงได้รับของเรียบร้อยแล้วนะครับอยากให้ส่งวันไหนพี่เอิงบอกได้เลยนะครับครับผมเดี๋ยวจะส่งให้ถึงที่เลยครับ อ่ะวันนี้เรามาดู เอ็ม จี นะฮะตัวนี้เป็นตัว แซด เอ็กซ์ นะฮะตัวนี้เป็นตัว top model ตัวท็อปสุดเลยเป็นรุ่น X ตัวนี้เป็นตัวท็อปสุดมี iSmart มี
ตัวท็อปของเขาเลยค่ะ
Sunroof ด้วยนะครับท็อปสุดเลย
ใช่ค่ะสรุปจะมีตัวเดียว ใช่
ราคารถใหม่นะพี่ราคารถใหม่อยู่ที่ แปดแสน
ใช่แล้ว
แปดแสน
เราไม่ขายค่ะ
ไม่ขาย
อย่าเพิ่งบอกค่ะ
ใหม่วันนี้คือสภาพป้ายแดงนะพี่ผมขายถูกมากๆที่สำคัญ
<laughs> ค่ะ
ถึงจะเป็นแบรนด์ เอ็ม จี ดอกเบี้ยของผมเริ่มต้นที่ หนึ่งจุดเก้าเก้า ของผมได้จริง
ได้เหมือนกัน
ได้เหมือนกันขอให้พี่ดาวให้ผม
ใช่ค่ะ
ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ผมติดให้เลยตลอดอายุสัญญาด้วย
สุดยอด ค่ะ โอ้โห
หนึ่งจุดเก้าเก้า ถูกมากๆนะฮะ
ไม่ใช่แค่หนึ่งปีไม่ใช่นะคะ
นะครับเดี๋ยวเรามาดูห้องเครื่องก่อน
สวยเลย
ไม่สองหมื่นโลตอนที่ซื้อพี่ซื้อไม่หมื่นเก้าอ่ะมาถึงนี้สองหมื่นพอดีเลย
โอ้ ก็ขับนิดหน่อยนะคะพี่
นะฮะครับผม
อืม
อ่า
สวยเลย
นี่รถสวยเลยนะครับห้องเครื่องใสๆเลยนะฮะใสๆเลยนะครับดูหัวนงหัวน็อตนะฮะ
ค่ะ
สวยมาก รถสวยมากๆไม่มีขยับเลยนะครับเดิมหมดเลยนะฮะ
สวยมากค่ะเอ็ม
ครับผม
จีคันนี้
อ่า ใช่ อ่า นะฮะอันนี้สติ๊กเกอร์มอกครบหมดนะครับ
ค่ะ
กิบลงคลิปล็อกนะฮะไม่มีขยับเลยนะครับเดิมๆเลยรถสวยมากคือสภาพป้ายแดงเลยดีกว่าไม่เค่ยเคลียร์สีด้วยแม้แต่ชิ้นเดียวสามารถเช็คประวัติได้ทุกอย่างนะฮะเช็คศูนย์ได้ด้วยมี
ค่ะ ใช ค่ะ ค่ะ
เล่มให้ดูคู่มือครบหมดนะครับกุญแจสำรองอะไรครบหมดนะฮะตัวนี้เป็นตัว
ใช่ ค่ะ ค่ะ
แซด เอส
ใช่ค่ะ
รุ่น แซด เอสนะครับ
ใช่ตัว X เป็นตัวท็อปเลยเครื่องพันห้าค่ะพี่
ตัว X คือตัวท็อปนะฮะ เขามีสามรุ่นนะฮะ
ใช่ค่ะ
มีตัว low ตัวกลางและตัวท็อปอันนี้คือตัวท็อปเลย
ใช่ค่ะ
นะครับอ่ารถสวยมากๆห้องเครื่องกริบเลย
ค่ะ
ตัวนี้กี่ซีซีครับพี่
พันห้าค่ะพี่
ตัวนี้เครื่องพันห้านะครับ
ค่ะร้อยสิบสี่แรงม้าค่ะ
อ่า รถที่ค่ะสามารถเช็คศูนย์ได้ทุกคันนะฮะแล้วที่สำคัญสีแดงเป็นตัวสีชูโรงด้วยนะ
ใช่แล้ว ใช่
สีแดงเป็นตัวสีพิเศษนะฮะ
จะถูกจะแพงขอแดงไว้ก่อนค่ะพี่
นะ เดี๋ยวอยากให้เห็นแบบรูปลักษณ์เขารอบคันก่อนไปดูภายใน
เขาสวยนะ
ภายนอกขนาดนี้นะครับเดี๋ยวพี่ดูภายในขนาดไหน
ค่ะ
สวยมากๆไม่แค่สองหมื่นโลนะฮะ ไม่แค่สองหมื่นโลปีสองพันสิบแปดแท้ รถสวยมากๆนะฮะ ใหม่กว่านี้ก็ป้ายแดงแล้วนะฮะ
สวยจริง
ครับผม
ลองขับเมื่อกี้ขับดีนะ
ขับดีมากมาทดสอบขับได้นะครับบางคนยังไม่เคยขับรุ่นนี้มาลองขับได้นะครับมาลองขับได้
ใช่ค่ะ ใช่ ขับไปก็ไม่เหงาอะพี่คุยกับผู้ชายในรถอะ <laughs> มีเสียงตลอดเลย
เดี๋ยวเราจะให้ฟังเสียงกัน
<laughs> ค่ะ
นะ iSmart นะครับเป็นตัวพิเศษนะครับ iSmart คืออะไรพี่อิ๋ว
ค่ะ ไอสมาร์ทหมายถึงว่าพอมีอ่ามีเวลาเขาพูดใช
ฟังก์ชันด้วยเสียง่ อ่าเป็นฟังก์ชันที่สั่งงานด้วยได้ด้วยเสียง
พูด ใช่
พร้อมกับสั่งงานได้ด้วยมือถือ
มือถือแล้วก็
นะครับเชื่อมต่อมือถือได้เลยพี่สามารถแบบสั่งงานด้วยผ่านมือถือได้เลยนะครับครับผม
จอใช่ค่ะ touch screen ได้ ได้มีสามระบบค่ะของเขานะคะมีสามระบบ
นี่ นะฮะ
แล้วตรงเนี้ยหนูชอบมากเลย ที่เปิดฝามันไม่มีแบบงิกๆตรงนี้ไง
เอาแล้วมันเปิดยังไง
นี่พี่
อ๋อเหมือนมินิ
เก๋มาก นี่
<laughs>
เออ หนูชอบหนูไปดูมาเมื่อกี้เออเก๋อะไรอย่างเงี้ย คือแบบซ่อนไว้ในแบบตรงนี้เลยใช่ค่ะเขาซ่อนไว้นะคะ
เหมือนมินิเลย
สวยมาก นี่ก็คือแบบไม่ดูแบบไม่รกตา
อ่า รถสวยมากๆนะครับไม่แค่
ค่ะ
สองหมื่น โลนะฮะดอกเบี้ยของผมเริ่มต้นที่
ใช่ค่ะ
หนึ่งจุดเก้า ราคารถใหม่ แปดแสน แต่ที่นี่ขาย บอกเลยไหม
ห้าแสนสองหมื่นบาทอ๋อบอกไปแล้ว
อ๋อ ห้าแสนสองหมื่น บาทนะฮะอ่าเดี๋ยวให้พี่อยู่นั่งหน้าเลย
ใช่ค่ะห้าแสนสองหมื่นบาทเท่านั้นนะ
ห้าแสนสองหมื่น ครับพี่ได้สภาพเหมือนป้ายแดงเลย
ค่ะ แล้วเขาก็ดีไซน์เบาะนะคะพี่ เป็นเป็น two-tone ค่ะ
นี่
เขาเรียกว่าอันนี้เป็นชูโรงของเขานะ เบาะ two-tone ของเขาเป็นสีน้ำตาลดำ
คิวถ่ายบอกก่อนบอกสวยมากนะครับ
ใช่ค่ะ เขาดีไซน์มาเป็นสี two-tone เลยค่ะ
นี่บอกสวยมากนะครับคืออันนี้คือตัวท็อปนะฮะ
สวยมาก ใช่ค่ะ
แล้วก็มีซันรูฟด้วยนะครับเดี๋ยวเราจะสตาร์ทกันก่อนไหมพี่ร้อนมากเลย
เป็นเบาะหนัง สตาร์ทได้เลย
<laughs> นะครับ นี่ อ่า
นี่
นะฮะ
เดี๋ยวจะลองสั่งการด้วยเสียงให้ดู
นี่
นี่
นี่ให้เห็นนี่ด้วย
อ่ามีแล้วมี
ออปชั่นเขาเต็มมาก
navigator นะคะ นี่ อืม
มีครบหมดนะฮะ
มีมี navi นะคะ นี่ ฟังก์ชันของเขาคือโอเคมากคือตัวท็อปของเขานะ
นี่
แอร์แล้วแอร์อะไรก็คือเขาดีไซน์สวยมากนะคะ เดี๋ยวหนูลองเปิดซันรูฟดู ก่อนคำสั่งของเขาอ่ะเขาต้องพูดว่า hello เอ็ม จี นะคะ
อ่ะ
hello เอ็ม จี
สบายละ
เดี๋ยวมานี่เห็นไหม
นี่
เปิดซันรูฟ
โอ้
เห็นไหม
โอ้
เก๋นะคะ
สั่งเปิดได้เลยนะฮะ
ใช่ค่ะ
ไม่ต้องกดด้วย
ไม่กดค่ะพี่แค่พูดฮัลโหล
เออ
เอ็ม จี เขาก็จะแบบสั่งการของเขาได้เลยนะ ใช่ค่ะ ปิดสลูปค่ะ
ถ้าสมมติว่าลูกค้าบางท่านดื่มมานี้แล้วพูดเสียงเพี้ยนอ่ะ
อ๋อจริงๆต้องสั่งให้ชัดเจนนะพี่บางทีเขา
ฟังทั้งวันนี้ไม่ทำงานเลยนะ
<laughs> ถ้าบางทีเราไม่อยากพูดก็มีปุ่มตรงนี้นะตรงนี้ก็สามารถกดได้แล้วก็อย่างนี้ปุ๊บก็บอกปิดสลูปค่ะ
ว้า
แค่เนี้ยคือไม่ต้องไม่ต้องพูดฮัลโหลก็ได้แค่กดปุ่มตรงพวงมาลัยเนาะ
นี่คือตัวท็อปของเขานะฟังก์ชันเขาบอกเลย
ใช่ค่ะ
พี่ผมขายแค่ราคาแค่ห้าแสนสอง
ค่ะ
แต่เอาตรงเลยความจริงรถใหม่เขาก็ตั้งถูกอยู่แล้วนะแปดแสนเองนะครับเจ็ดแปดเก้ารวมเบ็ดเสร็จก็แปดแสนนะฮะครับผมผมเช็คมาแล้ว
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ผ่อนสบายสบายค่ะพี่ผ่อนผ่อนแค่แปดพันหกเท่านั้นเอง
ใช่ ผ่อน
แปดใช่
ฟรีดาวน์นะครับผ่อนเท่าไหร่
ใช่แปดพันหกร้อยสิบสี่บาท
ฟรีดาวน์นะพี่ ผ่อนแค่แปดพันหกร้อย
ใช่ค่ะ สุดยอด
พี่ได้ไมล์แค่สองหมื่นโล ปีสองพันสิบแปดได้ตัว่ท็อปสุดด้วย
ใช ค่ะ
โอ้โห
นี่แล้วก็
แล้วรถขับดีมาก
ใช่เปิด
test drive เลยบอ
เปิดซันรูฟอะไรพวกเนี้ยก็ใช้เป็น manual ได้ไม่ต้องแบบ
ฟิวลองขับไปเลยไหม
ผมถือกล้องยังไง
อ่ะเดี๋ยวผมถือให้ ได้ไหม ลองขับได้ไหม
พี่ขับไหมพี่มาขับไหมครับผม
พี่ขับเหรอ
ครับ
อ่า มา พี่ขับก็ได้มา แต่สัญญาณมีใช่ไหมฮะ
น้ำมี
อ่ะเดี๋ยวลองขับไปเรื่อยๆเลยดีกว่า
โอ้โห
นะฮะ เออ เอาตรงเลยผมยังไม่เคยขับเลย เพิ่งมาเลยนะฮะ รุ่นนี้เพิ่งมาเลย นะฮะ
เปิดกระจกบางทีพี่ก็ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องกดอะพี่สั่งใช่ก็คือสั่งเขาบอกว่าเปิดกระจกเขาจะเปิดฝั่งขวาให้พี่
ไม่ต้องกดกระจกเหรอ จริงอ่ะ
ใช่
เปิดกระจกฝั่งขวา
ใช่เขาจะเปิดแค่ฝั่งนี้ได้นะหนูลองสั่งฝั่งอื่นเขาไม่เปิดเขาเปิดแค่ฝั่งนี้
ทำไมพี่บอกแล้วมันเขาไม่ลงอ่ะ
พี่ต้องฮัลโหลก่อน
Hello
เอ็ม จี ด้วย
เอ็ม จี
<laughs> สำเนียงนะ
อ๋อ
โอ้โหสำเนียงปกติก็ได้
Hello เอ็ม จี เปิดประ
เดี๋ยว
เปิดกระจกฝั่งขวา
พี่ต้องรอให้มันตรึ้งก่อนนี่
อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อ
ใช่ถ้ามันไม่ฟังอะพี่กดเนี่ยง่ายกว่านี่แล้วก็บอกให้เปิดกระจก
เปิดกระจกฝั่งขวา
นะ
โอ้ เจ๋งอ่ะ
ถ้าเขาฟังเราไม่รู้เรื่องเขาก็จะถามอีกย้ำคำถามเราอีกครั้งหนึ่งว่าใช่ไหมอะไรอย่างนี้
อ่าถ้าสมมติว่าพี่โทรหาพี่หน้าแฟนพี่คือแบบว่าเปิดประตูบ้านเขาเปิดประตูนี่จบเลยนะขับอยู่แล้วจบเลยนะไม่เปิดใช่ไหมอ๋อ
ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ค่ะ
นะฮะอ่าอันนี้ผมมุกนะฮะมุกนะเดี๋ยวลูกค้ากลัวโอ้ยขับดีอ่ะ
ค่ะ ใช
เดี๋ยวลอง่เปิดซันรูฟไปด้วยนะเดี๋ยวรอรอออกกันหลัง
ค่ะ เปิด
เปิดซันรูฟเหรอ
ใช่
ถ้าขี้นกตกใส่หัวพี่แล้วฟิวไม่คงไม่ตกหรอ
คือขับดีมากขับดีมาก
เอ๊ะแต่ขับดีคือคือคือขับแบบนิ่มจริงครับเดี๋ยวผมลองขับด้วย
เมื่อกี้อยู่บอกว่ารู้สึกร้อนอะไรอย่างเงี้ยเขาบอกว่าให้ให้เปิดเปิดแอร์รองเท้าให้ไหมอะไรเงี้ยใช่ใช่
อ๋อจริงเหรอ เออมีคนมีคนคุยไม่เหงานะไม่เหงา
ไม่เหงาใช่ใช่ไม่
สำหรับคนโสดนะไม่เหงาแน่นอนมีคนคุยมีคนคุยด้วยตลอดนะฮะ
ไม่เหงา ใช่ค่ะ
อ่านะฮะ
ขึ้นรถมาเขาก็จะเตือนเลยน้ำมันแบบเหลือน้อยแล้วเติมหน่อยนะครับอะไรอย่างเงี้ยเออ
อ่า อ่า นี่ขับดีนะนิ่มเลย
เข้ามานุ่มๆค่ะนิ่มนิ่มเลยค่ะ
นิ่มเลยนะครับ นิ่มเลยนะครับ
ภายนอกภายในสวยมากนะคะเขาดีไซน์
ครับ พลาสติกเขายังมีอยู่เลยนะฮะพลาสติกยังไม่ได้แกะเลย
ใช่ค่ะ
ไม่แค่สองหมื่นโลนะครับสองหมื่นเก้าร้อยโลนะฮะครับผมนะ
ใช่ ค่ะพี่ สั่งการ
นี่มีเนด้วย
ใช่ค่ะมีเนด้วยค่ะ
นะครับ เออ
สวยแล้วเขาไม่ใช่แค่ระบบด้วยเสียงไงพี่เขาเชื่อมต่อมือถือก็ได้เนาะแล้วก็หรือว่าสั่งผ่านเว็บจอตรงเนี้ยได้หมด
ครับ
มันนวด
เชื่อมมือถือนี่คือยังไงครับ คือเวลาเราสั่งสตาร์ทน็อกรอบได้ไหม
มันจะเป็นแอปค่ะ มันจะเป็นเหมือนแอป
แบบว่าวอร์มเครื่องสมมติแบบ เหมือน
ตัวสตาร์ทนี่เขาไม่ได้พูดถึงเลยเขาหมายถึงว่าสั่งการผ่านมือถือได้พูดผ่านมือถืออะไรเงี้ย
อ๋อ แต่ไอ้ smart รู้สึกว่ามันสามารถสั่งสั่งผ่านมือถือให้แบบสตาร์ทเปิดแอร์รอได้นะ
เดี๋ยวต้องลองนะพี่
อ่า
ต้องลองพอดูรีวิวเมื่อกี้เขาไม่ได้พูดถึงตรงนี้เลย แต่สวยอ่ะหนูชอบภายในเขาก็เก๋ตรงนี้ช่องตรงนี้นะคะไม่ใช่แค่รูโบอะไรนะน้องฟิว
พี่นึกว่าเสียบไอ้ไอ้ขนมปังเด้ง
ไม่ ไม่อันเนี้ยคือเขาเอาไว้สำหรับเสียบบัตร
เสียบบัตรอะไรอ๋อ
เวลาบัตรเครดิตเติมน้ำมันบัตรการน้ำมันอะไรประมาณเนี้ยพี่คือแบบเออไม่บางทีเนาะเรี่ยราดไปหมดไงคือว่าเขาก็ทำเป็นเสียบ
อ๋อ เออเจ๋งเจ๋ง ไม่ ไม่ใช่ปิ้งขนมปังแล้ว
ไม่ไม่
อ๋อ
<laughs> อันนี้คือเสียบการ์ดนะคะเป็นการ์ดเติมน้ำมันน้ำมันอะไรก็โอเคเสียบไปตรงนี้
ขับดีนะครับขับดีขับนิ่มเลยขับนิ่มเลยนะครับมาลองขับได้นะครับ
ค่ะ สาย ยู เอส บี เขาก็อยู่ตรงนี้
แล้ววงเลี้ยวเขาแบบโอเคมากนะฮะวงเลี้ยวเออลื่นเลยลื่นเลย
ลื่นเลยอ่ะ
เจ๋งเจ๋งเจ๋งนะครับราคาแค่ห้าแสนสองนะครับ
ใช่แล้วค่ะ
ถูกมากๆผ่อนแค่ฟรีดาวน์นะครับผ่อนแค่แปดพันหกที่สำคัญดอกอ่า
ใช่ค่ะ
ถ้าสมมติว่าลูกค้าดาวน์ดอกเบี้ยของเราเริ่มต้นที่
ค่ะ หนึ่งจุดเก้าเก้า
ของผมได้จริงนะครับ
ได้จริงเราไม่อยากจะเชื่อว่า
ได้จริง
เอ็ม จี ก็ได้ด้วย
เอ็ม ดี เอ็ม จีก็ได้นะผมปิดให้เลย
โอ้ โอ้โห
นะครับแต่ฟรีดาวน์ก็ได้ครับฟรีดาวน์ผ่อนแค่แปดพันหกนะฮะที่สำคัญขับฟรีเก้าสิบวัน
ค่ะ ใช่แล้ว นี่โปรโมชั่นตอนนี้เลยใช่ค่ะ
ผมจ่ายค่างวดให้ ผมจ่ายค่างวดให้
สุดยอด
นะครับโอ้โปรโมชั่นมาช่วยโควิด
โอ้ ซื้อวันซื้อเดือนนี้ก็ได้จ่ายอีกทีเดือนไหนอะพี่
สามบอกเลยสามเดือนเก้าสิบวัน
โอ้โหสิงหานู่นละมั้ง
ใช่ปะ
ประมาณค่ะ
เออ
โอ้โห คือโอเคเลยโอเค
โอเคมากนิ่มมากนิ่มมาก
แล้วภายในเขาสวยนะเขาดีไซน์สวยนะทุกอย่างเขามันลงตัวหมดแล้วพี่
เก๋เนาะ
ใช่ค่ะสีเบาะของเขาอะมันเป็น
เก๋มาก
two-tone ไม่ใช่แบบมันไม่เบื่อง่ายอะออกแนวสปอร์ตเลยค่ะพี่
คือพวงมาลัยนะครับมี multi ทั้งสองฝั่งนะครับปรับอ่า control ได้หมดเลยตรงพวงมาลัยนะครับสามารถสั่งงานได้ด้วยเสียงด้วยด้วย
ใช่ค่ะ อันนี้ก็ ใช่ค่ะ
นะครับคือเหมือนที่แบบที่อยู่พูดอ่ากดปุ่มตรงนี้ก็คือสั่งงานได้เสียงได้เลย
ใช่ ใช่ใช่ ถ้าเราขี้เกียจฮัลโหลกับเขาอะไรอย่างเงี้ยนะ
นะฮะ ใช่เราเชื่อมต่อกับบลูทูธมือถือได้หมดนะครับ
ได้หมดค่ะพี่
ได้หมดเลย
ใช่ค่ะ แล้วก็มี
อ่า
ยู เอส บี ตรงนี้นะคะแล้วก็มีตรงที่เสียบ สิบสอง โวลต์ตรงนี้ด้วยนะคะ
โอ้โหไม่สองหมื่นโลพี่
ค่ะ
ถูกกว่าป้ายแดงไปสามแสน
ใช่
เกือบสามแสน
ตัวท็อปแล้วนะคะตัวท็อปแล้ว
โอ้โห ฮัลโหล เอ็ม จี นะ
ใช่แล้ว <laughs> เมื่อกี้พยายามคุยกับเขา <laughs> ไม่
พี่น้องนนท์น้องนนท์มาแซวน้อง มันออกเพิ่งออกเบนซ์กับเราไปนะฮะ
ขับไปแล้วมันไม่เบื่อไงพี่มันคุยได้ตลอดเนาะ
อ่า เอ้ยจริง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 
เออ
นะฮะ ถ้าสมมติพี่สั่งงานเปิดสลูปตอนนี้ก็ได้ใช่ไหมครับ
ได้ค่ะพี่
พี่ต้องบอกว่า hello เอ็ม จี
ใช่ค่ะ พูดดังเลยค่ะพี่
hello เอ็ม จี
เห็นไหม
แหม เปิดสลูป
นี่
ว้า
เห็นไหม
ไม่ธรรมดาไม่ธรรม่ดา
แต แต่แต่ตอนเราถอยอะเวลาเราถอยหลังอะเราจะสั่งการไม่ได้
ครับ อ๋อ
เออ
ใช่
ตอนถอยเราจะสั่ง
โอ้โห อากาศเชียงใหม่ดีมากนะฮะสังเกตท้องฟ้าได้นะฮะ
ใช่ค่ะ
ฝนยังไม่ตกนะฮะ ฟ้าผ่ากลางห้วยเลยอยู่
เขาบอกว่า พี่ พี่ฮิมกดปุ่มพวงมาลัยพูดง่ายสุดครับใช่พี่บอกถ้าแบบสะดวกมือก็กดปุ่มได้เลย
อ่าใช่ครับ ใช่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 
เออ
นี่พี่วะ ชิรยา นะครับสวยอีกแล้วครับสวยทุกคันเลยครับผม นะ นะฮะ ปิดสลูป
ต้องบอกฮัลโหล
เราต้องบอกก่อนฮัลโหลไอ้กดเลยกดเลย
แม่ก็กดเลยได้
ปิดสลูป
นี่ ปิดแล้ว
แหมปิดแล้ว
อ๋อเขาสั่งง่ายนะพี่
ใช่โอ้โห
เออภาษาไทยอะแบบโอเค
เออ นะฮะ
สวยเลย
นี่พี่หนู พี่หนูครับพี่หนูสวัสดีครับพี่หนูขอให้เดินทางปลอดภัยนะพี่หนูไปเที่ยวชะอำมานี่เอารถของเราไปด้วยนะครับ พี่หนูขับดีไหมครับ
โอ้ขับสนุกเลยอะนิ่มมาก ขับไปแล้วไม่เบื่อ
นี่ อ่ะเดี๋ยวเรามาดู โหสุดยอดมากๆนะครับขับนิ่มมากๆมาทดสอบขับได้นะครับ
อ่าค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
ไม่ต้องเชื่อผมนะครับพี่มาขับเองนะครับมามาขับเองเลยนะครับแต่รถขับดีจริงนะฮะ
ใช่
รถสวยมาก ดีมากค่ะขอบคุณมากครับพี่หนู
แล้วเบาะเขาก็พับได้นะคะพี่เบาะข้างหลัง
พี่ธีรวัตรบอกว่าเสียงผ้าครับเอ่อแอดมินดูเสียงชัดไหมครับ นะ
เบาะเขาพับได้ค่ะพี่
อ่าเบาะพับได้ด้วยนะครับ
ใช่ค่ะ
ได้เบาะหนังด้วยนะฮะรถสวยมากๆ
นี่ ไง เบาะพับได้หยิบหยิบของข้างหลังได้นะคะ
สี นี่
นี่ เห็นไหม
อ่าพับได้นะครับใส่ถุงก๊อฟใส่อะไรได้หมดเลยนะครับ
เออเบาะพับได้ ใช่ค่ะเบาะพับได้
ใส่ถุงก๊อฟอะไรได้หมดเลยนะฮะ สวยมากๆนะฮะ โอ้โหสุดยอดจริงๆผ่อนแค่
ฟัง
แปดพันหกร้อย ได้รถสภาพแบบป้ายแดงเลยนะครับ
ใช่แล้ว ป้ายแดงฟังก์ชันฟังก์ชันครบค่ะพี่
ป้ายแดงเลย ห้าแสนสอง นะครับคือถูกมากๆที่สำคัญถ้าสมมติว่าลูกค้าดาวผมปิด
ใช่ค่ะ
หนึ่งจุดเก้าเก้า ให้เลยของผมได้จริงนะฮะ
นี่ สุดยอดนะพี่
ไม่ว่าเป็นแบรนด์ไหนก็ตามผมปิดให้ได้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
อ่ะมา
มาอีกหนึ่งคัน
มาอีกหนึ่งค่ะเดี๋ยวให้ดู เอช อาร์ วี สีขาวมา
ค่ะ
อ่าเดี๋ยวผมขอรับสายแป๊บหนึ่งนะฮะเดี๋ยวให้พี่ฟิวถ่ายรอบ วนรอบไหนพี่อยู่ให้ดูอีกรอบหนึ่งชัดๆอ่าบอกรายละเอียดรถด้วยพี่ฟังหน่อย
ได้ค่ะ สวยจริงๆนี่ ไฟเขาก็เป็นไฟโปรเจคเตอร์แล้วนะคะ ไฟโปรเจคเตอร์แล้ว นี่ มีตัดหมอกเรียบร้อยนะคะ มีไฟตัดหมอก ตรงนี้เป็นโครเมียมนะคะ ตรงนี้มันคล้ายๆเขาเรียกว่าอะไรรังผึ้งเนาะรังผึ้งสวย สวยมากนะคะ มาลองขับได้ค่ะลูกค้า
อยากให้เห็นตอนเปิดไฟอ่ะ ลองดูดิ นะ สวยเลยนะครับ
ไฟเป็นไฟเขามีทั้งไฟตัดหมอกนะคะ แล้วก็ไฟเขาเป็นโปรเจคเตอร์แล้ว
ใช่ มา
สวยมาก
เดี๋ยวมาดูคันนี้กันบ้างนะฮะ
คันนี้ คันนี้ก็เพิ่งเข้ามาเหมือนกันนะคะ
วันนี้คือครั้งที่แล้วพี่ถ่ายแวบๆตอนที่ยังไม่ได้ล้างเลยเห็นเดิมๆเลยหลายท่านถ้าสมมติว่าติดตามไลฟ์สดตลอดนะครับ
อ๋อ
ก็จะเห็นคันนี้
ค่ะ
แล้ววันนี้ที่สำคัญผมลงยางใหม่ให้สี่เส้นเลยของ Goodyear นะครับสี่เส้นเลยเพิ่งลงมา
โอ้โห แค่ยางก็คุ้มแล้วอะพี่
ปีสองพันยี่สิบ นะครับใช้
ค่ะ
Goodyear นะฮะใช้
ค่ะ
Goodyear เลยนะครับ จบเลยนะฮะอ่าได้รถเชียงใหม่มือเดียวด้วยได้ปี
สวยมาก
สองพันสิบเจ็ดจุดสิบแปด นะฮะ
โอ้โห
อ่าออกรถ สองพันสิบแปด ด้วยนะครับ ออกรถ สองพันสิบแปด ด้วย รถสวยมากๆเปิดห้องเครื่องนะครับ ตัวนี้เป็นตัว E Limited นะฮะ เป็นตัวรองท็อปของเขา ของเขาต้องไล่ตั้งแต่ อี แอล E Limited E แล้วก็ตัว S นะครับ ครับผม แล้วก็ตัว อาร์ เอส คือเป็นตัวพิเศษนะครับ ชุดสเกิร์ตแต่งรอบคัน
ค่ะ อ๋อตัวนี้เป็นตัว E Limited นะ คะ
E Limited นะครับ
ค่ะ
ออปชั่นเหมือนตัวท็อปทุกอย่างนะฮะต่างกันแค่ไม่มีซันรูฟนะฮะ
ใช่แล้วค่ะ สวยมาก
ที่สำคัญได้รถเชียงใหม่มือเดียวด้วยนะครับ รถสวยมากๆ
อืมกิฟเลยค่ะพี่
หัวนงหัวน็อตนะฮะ ไม่มีขยับนะฮะ ผมรับประกันด้วยนะฮะ
ค่ะ
ถ้าสมมติรถชนมาไม่เทียม เอารถมาคืนผมได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ครับผม สวยมากๆครับ สีแต้มจากโรงงานครบทุกจุดเลยนะฮะ
ค่ะ
อาร์คเอิร์กเดิมหมด หัวนงหัวน็อตนะฮะ ไม่มีขยับเลยนะครับ สวยเลย
สวยจริง
เส้นเส้นเดิมหมดนะฮะ ครับผม
มีไฟเดลง daylight หมดแล้วนะคะ
ขาหน้าเดิมหมด
ค่ะ
นะครับ เดิมหมด ขาหน้า
เช็คศูนย์ประวัติได้ค่ะ
เช็คศูนย์ได้ทุกคันนะครับ
ค่ะ
รถ เอ คา นะครับ ผมเน้นความสบายใจของลูกค้าเป็นหลักอยู่แล้วนะฮะครับผม
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ที่สำคัญคันนี้ก็ได้ หนึ่งจุดเก้าเก้า นะ
ใช่แล้วคุ้มสุดๆเลยนะคะ
นะฮะ หนึ่งจุดเก้า เก้านะครับ ครับผมคุ้มมากๆ นะฮะ
และก็ได้ขับฟรี เก้าสิบ วันเหมือนกัน
ใช่
นะคะ ทุกคันเลยค่ะพี่เนาะ
นะครับ อ่ะ เดี๋ยวให้พี่ฟิวถ่ายรอบ
ค่ะ
ตัวนี้ตัว E Limited นะครับ รถสวยมาก ปีสองพันสิบแปด
สวยมาก
นะฮะสองพันสิบแปด
ค่ะ
เลย ได้ยางใหม่ของ Goodyear ด้วย
ยางใหม่แล้ว
นะครับ นี่สวยจัดเลยนะฮะ
สวยจริงๆ คันนี้รถเชียงใหม่นะคะ ลองขับได้ ลองเข้ามาขับได้นะคะ ของเราเปิดทุกวันค่ะ ไม่มีวันหยุดนะ นี่น้องฟิวเข้าไปข้างในเลยครับ
อ่าพี่ พี่กีโก้ป๊อกกี้นะครับ
ค่ะ
อ่าเดี๋ยวนะดาวสองแสนนี้หมายถึง เอ็ม จี หรือว่าคันไหนครับ ถ้าสมมติว่าเป็น เอ็ม จี นะครับถ้าเจ็ดสิบสองงวดนะครับเดี๋ยวผมปิดดอกเบี้ยที่ สามจุดหกสี่
โอ้โห
พี่เที่ยวที่อื่นได้ทุกที่นะครับของผมได้ถูกที่สุดแน่นอน
ค่ะ
หกปีนะครับ สามจุดหกสี่ โคตรถูกพี่นะครับไม่ว่าจะเป็นเอ็ม
นี่
จี หรือว่า เอช อาร์ วี นะครับเดี๋ยวให้แอดมินทักเลยนะครับแล้วเดี๋ยวส่งให้พี่อยู่ดูแลส่วนตัวเลย
นี
นะครับ
่
อ่า
น้องฟิวสตาร์ทได้เลยครับ
นะครับ สตาร์ทได้เลย
เบาะเป็นเบาะไฟฟ้าแล้วนะคะ นี่สวยมาก
รถสวยมากนะครับรถสวยมากๆได้รถเชียงใหม่มือเดียวด้วยนะครับได้รถเชียงใหม่มือเดียวนะฮะ
ใช่แล้ว นี่
มีประกันชั้นหนึ่งด้วยนะ มีประกันชั้นหนึ่งเหลืออยู่ด้วย
อ๋อมีประกันติดอยู่ด้วย
เดี๋ยวผมดูก่อนว่าหมดหรือยัง
ไม่ นั่นไงไม่มาแล้ว แปดหมื่นจ้ะ ไม่แปดหมื่นค่ะ
ไม่แท้ทุกคันนะครับไม่แท้ทุกคันนะครับไม่แท้ทุกคัน
สวยเลยนะคะ
นะ นี่ book service
ภายนอกภายในสะอาดมาก
นี่ ออกอ่าเดือนหนึ่งวันที่สิบแปดเอ้ยไม่ไม่ใช่ออกออกวันที่หกเดือนหนึ่งปีสิบแปดเออ
อ๋อ ปี ปีสิบแปด ใช
ปีสิบแปด่นะครับออกปีสิบแปดเลยนะครับเออรถสวยมากๆนะครับรถสวยมากๆได้รถเชียงใหม่มือเดียวด้วยนะครับ
ค่ะ เป็นเบาะหนังดูแลง่ายนะคะ
ประกันประกัน ฮะ นะ
อันนี้ก็รับสาย ต่อบลูทงบลูทูธอะไรได้หมดนะ นี่นะคะ รับส่งรับสายอะไรได้หมด แล้วก็มีตรงนี้บวกลบเกียร์ตรงนี้ต้องทำได้
อืม
สวยมาก อันนี้ดูประกันใช่ไหมคะ
ใช่ครับประกันน่าจะหมด
หมดแล้ว
ให้ประกันติดรถตั้งแต่เขาออกรถป้ายแดงนะฮะครับผมอ่ารถยังไม่ได้ตรวจเก๊เลย
อ๋อ ค่ะ
เอามาไลฟ์เลยนะครับครับผมอ่านะรถสวยมากๆนะครับได้รถเชียงใหม่มือเดียวด้วยนะครับรถเชียงใหม่มือเดียวด้วยนะฮะ
ใช่ค่ะ ค่ะ ตัวท็อปหรือตัวท็อปอี
ตัวนี้ผ่อนเดือนละ
คันนี้เดี๋ยวหนูใช่ค่ะ
ใช่ครับเดี๋ยวให้พี่อิ๋วคำนวณแบบสดๆเลยนะครับดอกเบี้ยผมได้ถูกมากๆนะฮะครับผม
หนูคำนวณทิ้งไว้แล้วแหละ
นี่
เก้าพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบสี่ บาท
พี่
ฟรีดาวน์นะคะ
เอชอาร์วี นะปี สองพันสิบแปด
ค่ะ
ด้วยนะได้ตัว
ค่ะ
E Limited ด้วยนะอ่ะเดี๋ยวผมบอกก่อน คือผมบอกเลยว่าตัว E กับตัว E Limited อ่ะมันแทบแยกกันไม่ออกเลยพี่เพราะว่ามันจะต่างกันที่ระบบความปลอดภัย
ค่ะ ใช
นะฮะแต่ถ้าสมมติว่าพี่เอาชัวร์ๆนะพี่ดู
่
Book Service เป็นหลักเลยเขาจะบอกชัดเจน
เขาระบุไว้เลย
เขาระบุชัดเจนเลยว่าเป็น
ค่ะ
E หรือว่า E Limited นะฮะครับผม
ค่ะ
เอา เอาไปซ่อนไหนอ่ะ
เมื่อกี้ของอ่า
นี่ไง นะ บอกชัดเจนเลยนะครับ E Limited นี่ E Limited นะฮะ
นี่ ไม่ได้เขียนเอานะ พิมพ์เอาเลยนะ
ไม่ได้เขียนเองนะฮะอันนี้ของจริงนะฮะครับผมนะครับและที่สำคัญนะครับถ้าสมมติได้รถปี
ค่ะ ค่ะ
สิบเจ็ด ขึ้นไปนะครับของ เอช อาร์วี
ค่ะ
นะครับบอกเขาจะเป็นไฟฟ้าอยู่แล้ว
อืมใช่
นี่ ตาเปิดประตูมา
ใช่เขาเป็นเบาะไฟฟ้านี่เบาะไฟฟ้าตรงนี้นะคะสวยมากยางใหม่
มา รถสวยมากๆนะครับ
ค่ะ ค่ะ
รถสวยมากๆเลยนะฮะ
ข้างหลังก็กว้างมากนะคะ
หัวนงหัวนอตนะฮะไม่มีขยับตะเข็บไม่มีแกะนะครับรถผมไม่มีชนเลยอาร์คเอิร์กเดิมหมดนะครับทั้งสองฝั่งนะครับเห็นกลมครบหมดนะครับนี่ครับผม
ค่ะ ค่ะ
อ่าเบาะพับได้ด้วยนะฮะ
ค่ะ
เบาะพับได้นะครับ
พับได้เหมือนกัน
พับได้
ดึม
ตึง
โอ้โห
กว้างมากกว้างมากนะฮะ
คือพับได้เนียนเลยนะคะ
กว้างมาก ราคาอยู่ที่ หกแสนเก้าหมื่น นะครับ หกแสนเก้าหมื่น พี่ได้ปี สองพันสิบแปด ได้ตัว E Limited ได้รถเชียงใหม่มือเดียวด้วยนะครับรถโคตรสวยเลยแล้วที่สำคัญดอกเบี้ยผมได้ถูกมากๆนะฮะ
มียางอลงอะไหล่ครบ
ไม่เคยลงดินนะฮะยางไหลไม่เคยลงดินเลยนะครับอาร์คเอิร์กเดิมหมดนะฮะ ผ่อนเดือนละ
หกแสนเก้าเหรอพี่เมื่อกี้หนูคำนวณห้าแสนเก้า
อ้าวสบายละ
คำนวณใหม่ค่ะ <laughs> ขอสักครู่ค่ะ
เอาดีๆ
หนูไปกดเป็นห้าแทน
อ่านะฮะหมื่นต้นว่า
หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบบาทจ้ะ
หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยนะครับครับผม
เมื่อกี้ไปเก้าพันเจ็ดต้องขออภัยด้วยนะคะ
เดี๋ยวพี่อิ๋วจะจ่ายให้นะสองพันกว่าบาทนะฮะครับผม
<laughs> ตายแล้ว
เป็นตัว E Limited นะฮะได้รถเชียงใหม่มือเดียวได้ปี
ค่ะ
สองพันสิบแปด นะฮะราคาแค่
ค่ะ
หกแสนเก้าหมื่น ที่สำคัญนะครับพี่ได้ยางใหม่สี่เส้นที่ผมเพิ่งเปลี่ยนเลยมีใบรับประกันยางห้าปีให้ด้วยพร้อมดูแลฉุกเฉินของยางแต่ความจริงของเราก็มี
ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
call center นะฮะช่วยเหลือฉุกเฉินเลยนะครับแต่
ใช่แล้วค่ะ เรามีบริการหลายอย่างเลยค่ะก่อนรับรถแล้วก็เข้าศูนย์ทุกอย่างศูนย์ก็ศูนย์
ใช่ นะฮะ
Honda Toyota ก็ไปโตโยต้าเลยนะคะค่ะ
ใช่ครับ เอ็มจี เข้าศูนย์ เอ็ม จี นะครับมีใบเสร็จโชว์ให้ดูทุกคันนะฮะครับผม
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
ที่สำคัญผมมี call center ช่วยเหลือฉุกเฉินตลอด
ช่วยเหลือ
ยี่สิบสี่ชั่วโมงด้วยไม่เชื่อถามพี่หนูเลยพี่หนูเพิ่งใช้เลยวันนี้นะฮะครับผม
ยี่สิบสี่ชั่วโมงใช้ได้ทั่วประเทศ <laughs> ค่ะ
อ่า นะรถสวยมากๆนะครับครับผมนะยังไงฝากสองคันนี้ไว้ด้วยนะครับถ้าสมมติท่านใดที่สนใจนะครับอยากได้ข้อมูลรายละเอียดนะครับทั้งเรื่องสินเชื่อแล้วก็การรีวิวรถ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ตัวต่อตัวนะครับเดี๋ยวผมให้พี่อยู่ดูแลเลยนะฮะครับผม
ค่ะ ใช่ค่ะพี่
อ่าฝากไว้ด้วย
ค่ะ
นะ
ค่ะฝากไว้ด้วยค่ะทักมาเลยค่ะเราตอบตลอดแอดมินเราตอบตลอด
รถเข้ามาใหม่เยอะนะฮะเดือนนี้นะครับเดี๋ยวผมจะเอามาไลฟ์ให้กัน
ค่ะ
ดูบ่อยๆนะครับแล้วอาจจะมีการไลฟ์สดสองครั้งต่อวันนะครับเดี๋ยวผมปรับให้นะครับเพราะรถเข้ามาใหม่เยอะจริงๆนะครับอ่าวันนี้
เรื่อยๆค่ะใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะจะ ใช่ค่ะ
อ่าสมมติว่าลูกค้าอยากต้องการดูรถคันไหนเป็นพิเศษนะครับสามารถทักแอดมินได้เดี๋ยวผม
ใช่ค่ะ จะไลฟ์คันนั้นเลยจ้ะ
จัดให้ พร้อมโปรพิเศษให้ด้วยนะครับครับผม
ค่ะขับฟรีเก้าสิบวันฝากไว้เลยคุ้มมากวินาทีนี้ไม่มาจองเดือนนี้คือแบบเสียใจมาก
เก้าสิบ วันนะฮะผมจ่ายค่างวดให้นะครับพี่ใช้ฟรี
ค่ะ ค่ะ
เก้าสิบ วันนะฮะของผมได้จริง
โอ้โหผ่อนอีกทีก็สิงหาแล้วล่ะพี่ค่ะ
ใช่ครับ ใช้ยาวๆเลยไม่ต้องห่วงว่ามันจะเป็นยังไงเดี๋ยว
ค่ะ
สาม เดือนน่าจะกลับมา
ได้ค่ะ
นะครับครับผม
โอเค
โอเค วันนี้พอแค่นี้ก่อนนะครับ
ค่ะฝากไว้ด้วยนะคะ
ยังไงดูแลสุขภาพมันด้วยนะครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับผมครับสวัสดีครับ
บ๊ายบาย